สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองชั้นอนุบาลหนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูอานะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกของภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์เรามีอุปกรณ์ก็คือ อะไรคะเด็กๆ นิ้วมือของเด็กๆนั่นเอง แล้วก็สีน้ำนะคะ วันนี้เราจะใช้สีน้ำนะคะ มาจิ้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นรูปร่างนะคะ วันนี้ครูอาจะใช้นิ้วมือนะคะ นิ้วไหนก็ได้ที่เด็กชอบนะคะ ทำเป็นต้นไม้ดอกไม้แมลงนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆ ครูอาจะทำลำต้นมันก่อนนะคะ ครูอาใช้สีออกน้ำตาลส้มๆนะคะ อ่า แล้วเด็กก็พิมพ์ภาพมาแบบนี้เลยนะคะการทำกิจกรรมนี้นะคะ ให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เราจะใช้สีเขียวนะคะ อันนี้น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ เด็กๆ ถ้ามีน้ำเยอะมันจะจางนะคะ เอาผสมน้ำนิดเดียวค่ะ อ่า อะไรคะเด็กๆรู้ไหมเอ่ย อะไรรู้ไหมคะ มันคือใบไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆไม่ต้องกลัวเลอะนะคะ เราทำเสร็จแล้วเราก็ไปล้างมือค่ะ สนุกนะเด็กๆ วารู้ว่าเด็กๆอยากลองทำทุกคนนะคะ อ่า จะได้แล้วค่ะต้นไม้ของคุณครู อ่า ได้แล้วค่ะต้นไม้ของคุณครูทีนี้ เราจะทำเป็นอะไรดีนะ ดอกไม้ใช่ไหมคะ อ่า เราจะทำเป็นดอกไม้ค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆทำแบบไหนก็ได้นะคะ ต้นไม้ดอกไม้ตามที่เด็กๆชอบตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ อ่า นี่ก็จะทำดอกไม้สี เหลืองดีกว่าค่ะเด็กๆสีเหลืองนะ ว่าใช้ ครบเกือบทุกนิ้วแล้วนะเด็กๆ <laughs> เล่นกับสีเลยวันนี้ ติดไหมนะสีนี้เด็กๆติดไหมนะมาดูกันค่ะ อืมติดค่ะเด็กๆอืม เล็กบ้างสูงบ้างนะคะเอาต่อไป อะไรมันอีกคะ อ่า อ่า ต้นมันค่ะ อืม ยังเหลืออะไรคะเด็กๆยังเหลืออะไรที่เรายังไม่ได้ทำเอ่ยนั่นก็คือแมลงค่ะเด็กๆเรามาทำแมลงกันดีกว่าค่ะ ใช้สีแดงดีกว่านะคะแมลงนะ แมลงอะไรเอ่ยตัวสีแดง อะไรเอ่ยคะ อืม มันคืออะไรเอ่ย